สวัสดีครับ ก็ไปไหนไม่ได้ แล้วก็ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ ในช่วงล็อกดาวน์ก็คือการ เอฟต้นไม้อีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่มาแค่ต้นเดียวมา2ต้น นะครับ แล้วก็คือเราก็เห็นว่าเขา โพสต์ลงใน Facebook อะเนาะว่ามีพันธุ์ยี่ฟู ยี่ฟูแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรอะ แล้วก็รูปร่างลักษณะเขาจะเป็นแบบเป็นดอกสีขาวๆ แล้วก็มีชมพูแล้วแบบมันถูกจริตมากเราชอบความหวาน นะครับ ก็เลยอดใจไม่ได้ในการที่จะ CF เข้ามานิดนึงเนาะ ก็คือ ช่วงนี้ล็อกดาวน์ก็ไม่ได้ออกไปไหนไม่ค่อยได้ใช้ตังค์ทำอะไร ก็คือซื้อกุหลาบเนี่ยแหละ เป็นรายจ่ายที่เยอะที่สุดมากกว่าเรื่องของการซื้ออาหารอีกต่างหากนะ เรามาลองดูกันว่า น้องยี่ฟู มันจะเป็นยังไง เป็นกุหลาบอะไรอ่ะ กุหลาบจีนเหรอ หรือกุหลาบอะไร ไม่รู้ ค่อยไปหา ประวัติกันทีหลังนะฮะ อย่างแรกเราก็แกะกล่องก่อนนะครับ คือการถ่ายไปด้วย แล้วก็แกะกล่องไปด้วยเนี่ย มันก็จะดีตรงที่ว่าเรามีหลักฐานว่าเขาส่งมายังไง เป็นการคอลแลบนะฮะ ระหว่างไปรษณีย์ไทย เพราะว่าเป็นกล่องไปรษณีย์ไทย เอาให้ดู กล่องไปรษณีย์ไทย แต่ว่าส่งโดยเคอรี่ ก็หลายพื้นที่นะครับ ก็คือส่งไม่ได้ เพราะว่า โดนแบบ พนักงานเป็นโควิดกันงั้นงู้นงี้ แล้วเข้าใจเขา นะฮะ ก็ห่อมาอย่างดีครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ เปิดให้ดูข้างบน ซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันคือต้นอะไร เดี๋ยวมา เอายัง สไลด์น้องออกมาแล้วนะฮะ โอเค เมื่อทุกคนพร้อม น่า โอเคไหมครับ น้องยังไม่บานเลยครับ ก็คือมาตุ่มๆประมาณอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นยี่ฟูนะ แล้วก็มีหลายตุ่มหลาย อันนี้โอ้โห นะฮะ ดูที่ตอก่อน ดูนะครับ ดูนาง ให้ดูแม่นะครับ แต่ถ้าดูกุหลาบให้ดูที่ตอนะว่าตอเป็นยังไง ไม่ใช่ตออะไร เป็น <laughs> ไม่เล่นต่อ ขอแกะแป๊บหนึ่งนี้แกะไม่ถนัด โอ้ยเข่าเลอะเลยอ่ะ มันก็จะหยุด3วันนะเสาร์ อาทิตย์นะครับแล้วก็จันทร์อังคารเปิด เป็นวันชดเชยนะเข้าพรรษาป่ะ เข้าพรรษานะครับหยุด3วันก็จะ เบื่อเบื่อหน่อยไม่มีอะไรทำ แล้ววันนี้วันเสาร์ด้วย แต่ทำทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว อะไรที่แบบ ผมเริ่มทำสวนตั้งแต่8 โมงเช้ายัน11 โมงอ่ะ แล้วสุดท้ายก็มากินข้าวแล้วก็ มันก็ว่างอ่ะแล้วก็ทำต่อแล้วนี่คือประมาณสักบ่าย 2 โมงครึ่งเกือบ3 โมง คนดูบอกว่ารีบแกะเถอะโอเคฮะขอโทษครับ ฝนก็ตกอีกนะฮะ อากาศ เราไม่ชอบอากาศอย่างนี้ เพราะว่ามันใช้ชีวิตแบบ outdoor ไม่ได้อ่ะมันออกกำลังกายแล้วมันก็จะแบบ ไม่รู้สิมันเหมาะกับคนที่แบบชอบนอนมากกว่าซึ่งเราแบบเราไม่ค่อยชอบนอน เราชอบออกไปวิ่งเล่น ก็แกะยากครับ คือ น้องคนที่ห่อนี้มาควรจะรับจ็อบไปทำงาน ห่อของขวัญที่พารากอนนะฮะ นี่คือต้นแรกต้นแรก <laughs> โอ้ยคุณพระคุณเจ้า โอเคเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์เขา ว่า ห่อมาดีมากงั้นงี้ โอ้โห โอ้โหเสียงมาอีกแล้ว โอ้ อะไรแต่ ลูกเอ้ย ห่อแบบ ไม่ให้แกะเลย ซึ่งก็คือต้องชมเขาแหละ นะครับโอเคมาดูต่อกันหน่อย ดูกุหลาบไปดูต่อ นะครับจากณัฐพงศ์การ์เด้นครับ Yifuyinuxin <laughs> ยิ่งพูดยิ่งเละ เนาะ ต่อก็คือใช้ได้ทีเดียว เดี๋ยวผมไปทำการบ้านก่อนว่าไอ้ยี่ฝูเนี่ยมันคือต้นไม้จากอะไร นะไปะต้นต่อไป เละเทะ เก็บบ้างอะไรบ้าง พี่สาวจะว่าเอา แต่เขาก็ไม่เคยว่าหรอก ขออภัยในกางเกงขาสั้นนะครับ อยู่บ้านไม่ใส่อะไร โอเค เสียงสิ กำลังจะบอกว่าโปรเขากรีดกันอย่างนี้ แล้วก็วืด ก็เลย อมคำพูดเข้าไปดีกว่า มา โอ้โห เธอ เปิดมาอย่างเงี้ย ได้ใจว่ะ ดอกพุ่งมาก ดอกพุ่งมาก คุณพระคุณเจ้า น่ากลัว อย่าปวดแล้วเร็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 ว จะแก่ยังไงเนี่ย เร็ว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  ตรงไหนอีกอะ เชื่อเขาเลย เอายังเอายัง มาโอ้โห จุกจุก จุกจุก นี่ยังไม่ได้แกะกระดาษนะพร้อมหนึ่งสอง เชี มีความสุขว่ะ ดีอ่ะอันนี้คือต้นอะไรเนี่ย อันนี้คือ ROE ครับ ROE ROE กำลังจะเล่นมุกอะไรอย่าเล่นดีกว่าไม่เอา โอเคคือแบบ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าต้องเป็นจากฝรั่งเศสแน่นอน <laughs> นะฮะ ก็น้องมีสีแบบสีออกชมพูม่วง นะครับใครเห็นสีแตกต่าง จากผมก็คอมเมนต์ได้เนาะ แล้วตอก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเอาเป็นว่าผมไม่แกะตอให้ดูดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นจะใช้เวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงในการแกะตอ เดี๋ยวเรารี วิดีโอให้ดูเลยแล้วกันเนาะ โอ้โห number one จริงๆว่ะ ใครอยากจะ CF ต้นนี้ต่อไหมครับ แพ็คดีมาก แพ็คแบบว่าไม่ให้แกะกันเลยอ่ะ คือไม่มีทางที่ต้นจะแบบ เสียหายแน่นอน ยืนหนึ่งเรื่องการแพ็คเราก็ต้องให้สวนณัฐพงศ์เนาะ โอ้ย แกะถุงจ้ามันจะปวดอะไร ว้าย เข้าหู เป็น Aoi ต้นแรกที่ผมมีนะครับแล้วก็ ทำให้ผมรู้สึกว่า เราเจอรักแท้ ต้อง เอาวันนี้ก็เลยกลายเป็นวันที่แบบ happy ไปเลยถึงแม้ว่าฝนจะตกแล้วได้ยินเสียงฝนกระแทกอยู่บนหลังคารถนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด subscribe ผมด้วยนะครับก็จะมีการปลูกกุหลาบแล้วก็เอากุหลาบต่างๆมาให้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ